โอ้ยปวดท้องอ้วน อ้วนมานี่
หยังน้อ
ไปต้มน้ำใส่กระบอกน้ำร้อนมาให้แหน่ปวดท้องเป็นประจำเดือน
เอาปวดแฮงบ่นั่นติ
แม่นมันก็ลุกบ่ได้หั้นล่ะ
รับทราบครับผม มาแล้วมาแล้ว ระวังฮ้อนเด้อ มันฮ้อนเด้อต้องฮ้องผ่า
โอเค เอายามากินพร้อม
เอายาพร้อม
เอายา แม่นเอายามากินพร้อม
ครับผม
อย่าลืมเอาน้ำมานำเด้อล่ะ
มาแล้วครับผม
เอามาทั้งแผงเลย
นี่มันมันยาเพลงนี่บ่แก้ปวด
แม่นนี่ล่ะเม็ดสีม่วงนี่ล่ะ
โอเค
อ้วน อยากกินผลไม้ส้มปากเอาผลไม้มากินแหน่
หยังเนาะ
ผลไม้อยากกินผลไม้
อยากกินผลไม้
ครับ
โอเครับทราบครับผม ผลไม้มาแล้วครับผม
เย้ขอบคุณครับ
มาเอากินให้แซ่บกินเด้อกินเด้อ กินให้แซ่บเด้อ
อ้วน อยากกินโกโก้อุ่นๆเป็นตาส่วงท้องดีว่ะ
มันหยังก่อ
ส่งโกโก้ให้แหน่
อยากกินโกโก้ อืม โอเคจ้า อืม ใส่คักใส่แน่เนาะ ขาบ่ได้พิการเด้อเจ็บท้องซื่อๆเด้อเป็นเมนส์ซื่อๆนี่ก็จะมัน ย่างก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้อืม เอาเกลือใส่หลายๆกินซะบ่
เจ้าจ่มหยังเจ้าว่าหยัง
หือ
เจ้าว่าหยังมาหั่น
ผมบ่ได้ว่าหยังครับว่าสิส่งมันโกโก้ให้เมียกินแซ่บๆครับ
เออ
เมียบ่สบายก็สิดูแลอย่างดีครับผม
จั่งซั้นแหน่แหม ว่ามันจ่มให้
อืม เอาได้แล้วครับ เอาโกโก้มาแล้วครับ
เย
นี่นะครับระวังระวังฮ้อนฮ้อนฮ้อนเด้อ
้
ระวังเด้อกินดีๆเด้อเจ้าของ
อุ้ยหอม หอมคักหอมแน่ อ้วนเอาขนมมากินกับโกโก้แหน่ อ้วนเอาน้ำมากินรองคอแหน่ อ้วน